ขอเตือนกันไว้นะฮะเตือนแล้วเตือนอีกผมก็อยากจะเตือนแล้วเกิน โดยแต่พี่พัชนีเขาไม่อยากจะยุ่งหรอกแต่ผมชอบยุ่งเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย
อะไรคะ
ผมเห็นแล้วรำคาญมากพี่พัชนี
อะไรอ่ะ
สัก
อ๋อ
กรีด
<laughs>
มันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าทำไมผมไม่เข้าใจเลยทำไมคนบางทีที่ดูมีความรู้มากๆกลับไปเชื่ออะไรพวกนี้แพงๆนะพี่พัชนี เออ ไม่พูดอย่างนี้ทำไงพี่นี่รับกรีดหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ไม่รับหรอกค่ะขี้เกียจบาป
เออ
นะคะไม่
ถ้ารับเดี๋ยวผมเลิกนับถือเลยนะ
อ๋อพี่ไม่ทำ
เออไม่กรีดนะไม่กรีด
ถ้าพี่จะทำนี้พี่ก็ออก1900สมัยก่อนไม่ดีกว่าเลยพี่ยังไม่ทำเลยนะคะคือ
อืม ครับ
ของพี่ต้องมาเจอตัวต้องมาวางแผนกันจริงๆ
เออเออ
คือถ้าจะได้เงินนะถ้าจะได้เงินจริงๆต้องถูกต้อง
ครับ ครับ อืม
นะคะต้องมีคุณธรรม
ครับครับ
นะคะพี่ถึงจะทำ นะ
ครับ
ไม่อย่างนั้นไม่ค่ะไม่ทำเด็ดขาดนะคะอย่างนี้พี่ไม่ทำ
อืม ครับ อืมอย่างนี้ก็เรียกว่า
นะคะ ต้องถูกต้อง
ครับ
ค่ะ
เป็นคุณธรรมของสำหรับคนในทางศาสตร์ทาง
ค่ะ
ลายมือนะฮะ
ค่ะ
นะครับเห็นพี่พัชนีอาจจะเป็นคนที่แบบพูดเล่นสนุกสนาน
ต้อง ค่ะ
ตลกโปกฮายิ่งในห้องเรียนนี่นะฮะจะเป็น
ค่ะถ้าเงินอะไรที่ได้มาไม่ถูกต้อง
ฮะ ครับ
และไปหลอกลวงใครนี่พี่จะไม่ทำ
อืมนะฮะ
ค่ะ มันบาป
อืมนะ
มันบาปค่ะ
นะครับเอาแต่บางคนเขากรีดเขาได้ผลนะ
อ๋อ เอาอย่าง
นั่นนะมันเป็นความคิดไงเขาบอกว่าเอ๊ะบางทำไมเขาได้ผลอ่ะเออเออ
คือสมอย่างดวงเขาอะอย่างนี้นะพี่เขียนให้ดู
เออเออ เออทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
นะคะ จุดอายุเนี่ยนะคะ
เออ
อ๋ออันนี้มันเขียนไม่ได้ใช่ไหม
ฮะ
โอเคอ่ะ
อ่า
จุดอายุเนี่ยนะคะ เขาเดินมา
ครับ
นะคะเดี๋ยวปากกาไม่ค่อยดี
ปากกา ด้ามนี้ดีป่ะดูด้ามนี้นั่นน่าจะ
นะคะ
work กว่า
จุดอายุเนี่ยนะคะ
ครับ
พอมาถึงจุดอายุตรงนี้ปั้ง
อืม
เขากำลังจะได้
อืม
ไม่ต้องกรีดเนี่ยมันก็ได้หรอกนะคะแต่ถ้าแน่จริงคุณเอาตรงเส้นตัดตรงนี้สิ
อ๋อ อืม
หลายๆเส้นเนี่ย คุณทำให้สิ
แล้วก็กรีดให้มันดีขึ้นมา
ค่ะ ถ้าอาจารย์พจนีทำ
เออ
นะคะ
ครับ
รับรองว่าได้ทุกคน เพราะอะไร
อืมอืม
ลูกศิษย์ก็ดูได้
เออ
พอดวง พอมาใกล้ถึงตรงนี้มาเลย
เออ เออ
ทำให้ยังไงมันก็ได้ แต่ถึงไม่ทำมันก็ได้อยู่แล้วจังหวะชีวิตเขาได้แต่ถ้าตอนนี้
อ๋อ อืม
คนเก่งต้องทำอย่างนี้สิช่วงที่เส้นตัดเนี่ยมีปัญหาทำตัวนี้ดิ
อืม อืม
ถ้าทำพี่รู้เนี่ยว่าเขาจะได้เงิน
อ่า
พี่ทำได้ไหมพี่เรียกว่าตามน้ำ
เอออ๋อใช้วิชาตามน้ำ
ดังด้วย
แล้วก็ดังด้วยแล้วก็เป็นการเลือกเอา เขาเรียกอะไรนะเอาเริ่มเผลอเผลอ
เลือกเอาเลิก ดูเลิกถ้าไม่ถึงเลิกนี่ไม่ทำ
เผลอๆคนที่มีความรู้แบบนี้ ขายไอ้พวกอะไรด้วยนะไอ้พวกเครื่องรางอะไรพวกนี้ใช่ไหม ขายพวกไอ้อะไรนะของแปลกๆอะไรเงี้ยนะ
<laughs> อืม
หินพิเศษอะไรอย่างงี้ก้อนหินพิเศษอะไรอย่างงี้ให้โชคลางอะไรอย่างงี้ให้ลาภสักการะ แบบนี้นะเจอหลายหลายคนใช่ไหม เออ
วิกตอรี่จะหงายเอาขี้หมาใส่กระเป๋ามันก็รวย
อืม